ทุกคนวันนี้จะเอาคลิปวิดีโอนะคะที่พาแม่นะคะไปเที่ยวประเทศ Singapore นะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่แม่ได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ ก็คือประเทศ Singapore นะคะ แล้วก็เป็นวันเกิดของแม่ด้วย แล้วก็วันเกิดของแม่เราก็ไปตรงกับใกล้ๆวันปีใหม่ เราก็ได้มีโอกาสไปฉลองปีใหม่ที่ประเทศ Singapore เลยจ้าทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ Singapore เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็วันที่เราไปค่ะทุกคนค่ะฝนตกค่ะ แล้วอยากจะเล่าให้ฟังว่าคือเราต้องกางร่มนะคะ แล้วเราก็ต้องไปถ่ายรูปกับพี่ไลออนนะคะ เออ พี่ไลออนพ่นน้ำซึ่งเป็นอะไรนะ ที่เขาบอกว่าถ้าไป Singapore นะคะ ถ้าไม่ไปที่นี่ก็ถือว่าไปไม่ถึง Singapore ใช่ไหมคะ ก็คือจะต้องไปถ่ายรูปจุดนี้เลยค่ะ ก็จะมีพี่ไลออนกับเรือนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะพอเราไปถ่ายรูปตอนเย็นตกเย็นนะคะ หลังจากที่เราไปดินเนอร์นู่นนั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินมาดูไฟนะคะ คือเราอ่ะลืมชื่อแล้วอ่ะเราจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรนะคะ ก็คือเหมือนเขาเขาทำเหมือนคล้ายๆต้นไม้นะคะ แล้วเขาก็ประดับไฟตอนกลางคืนเขาก็จะเปิดไฟพรุบขึ้นมานะคะ แล้วเขาก็จะเปิดเพลงนะคะ แล้วเหมือนแบบไฟอ่ะมันเต้นตามจังหวะเพลงทุกคน ซึ่งเป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนั้นนะที่ไปอยากจะเล่าให้ฟังว่านักท่องเที่ยวเยอะมาก เพราะว่าด้วยความที่ตอนที่เราไปอ่ะมันเป็นวันที่เขากำลังเฉลิมฉลองปีใหม่ด้วยทุกคน นี่เลยค่ะ เราก็มาเฉลิมฉลองที่โรงแรมค่ะ ทุกคนอยากจะเล่าให้ฟังว่าเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่อลังการตระการตามากๆเลยนะคะ ซึ่งเราก็ได้มีโอกาสได้ไปเฉลิมฉลองด้วยทุกคน แล้วก็แบบสนุกมากๆทุกคนแล้วคนเยอะมากนะคะ เออ อันนี้ก็คือถึงเวลาที่เราจะมาแดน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 เออฉันก็แดนคนเดียวจ้าป่าฉันก็ เออดูไม่รู้นั่งทำอะไรเออรู้สึกว่าเหมือนจะแบบเออมีงงมีงานเข้าหรือยังไงประมาณนั้นนะคะ อ่านั้นก็กดโทรศัพท์ไปจ้ะอีแม่ก็แดนคนเดียวไปจ้าส่วนแม่อีฉันล่ะคะ ถ่ายคลิปให้ฉันนั่นเองนะคะเออ แม่รู้งานก็อย่างนี้แหละเออแม่ก็ถ่ายคลิปไปก็เต้นไปจ้าเพลงก็มันมากเลยแต่ขอไปที่ไม่ได้เปิดเพลงให้ฟังนะคะเพราะหนึ่งกลัวติดลิขสิทธิ์นะคะแล้วก็อาจจะไม่ได้โพสต์ไปอาจจะโดนบงโดนบล็อกอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยเออทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงเพลงนะคะ นี่จ้าฉันก็เต้นไปจ้าเออล่าสุดจ้าฉันก็มีหนุ่มน้อยมาขอเต้นด้วยอ่ะอ่ะอ่ะดู <laughs> น่ารักนะคะเออนางก็ไม่อยากมาเต้นกับฉันนะคะเออส่วนคนข้างๆฉันล่ะคะกดไปค่ะโทรศัพท์อะค่ะกดไปจ้าเออนางก็มีงานของนางแหละเออนางก็คงจะแบบว่าเออส่งข้อความนู่นนี่นั่นไปหาเออญาติพี่น้องนะคะเออ family นะคะเออ Happy New Year อะไรยังไงหรือยังไงจำไม่ได้นะคะว่าตอนนั้นป๊าป๋าทำอะไรนะคะเออรู้สึกว่าจะเป็นเกี่ยวกับงานหรืออะไรสักอย่างไม่แน่ใจนะคะแต่อีแม่ก็ enjoy สุดๆเลยค่ะก็เต้นสุดเหวี่ยงไปเลยสิจ๊ะไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นจ้ะคุณยายก็ถ่ายวิดีโอไม่หยุดจริงๆจ้าถ่ายไปจ้าเออทุกคนก็ enjoy ทุกคนแบบ วันนั้นคือรู้สึกว่าเราไม่ได้เมานะคะแล้วก็ไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ใดๆทั้งสิ้นโอ้หรือว่าดื่มโอ้หรือว่ายังไงอ๋อดื่ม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 ก็จะมีแชมเปญให้คนละแก้วก่อนเข้างานนะคะทุกคนค่ะก็แค่นั้นก็เออมันไม่ทำให้เรามึนหรือเมาได้หรอกเออแต่ฉันก็เต้นสุดฤทธิ์จ้าแล้วคุณแม่ฉันจ้าก็บอกยายยายเอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือเองอ่ะยังไงจ๊ะอีนั้นก็ไม่จบจ้ะนะก็เต้นไปจ้าเออมันมันมันอยู่คนเดียวเออป้าป๋าด้วยอ่ะแม่ด้วยเออไปเต้นไปจ้าเออสนุกไฟสลัวสลัวไปจ้าเออเออเออมันไหมล่ะ เออนะคะก็นี่แหละประมาณนี้นะคะวันเกิดแม่นะคะก็เออให้เป็นของขวัญวันเกิดแม่นะคะก็คือเราพาแม่ไปเที่ยวประเทศ Singapore นั่นเองนะคะก็เออเอาเป็นว่าทริปนี้นะคะแม่ก็ได้ไปหลายที่มากแล้วที่ที่พาไปก็คือค่อนข้างที่จะ Luxury เก็บเกือบทุกที่ก็ว่าได้นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยตอนไป Singapore ก็คือนั่งบัสทัวร์นะคะเพราะว่าบัสทัวร์จะเป็นอะไรที่เขาจอดเอ่อเป็นที่จุดท่องเที่ยวหลายๆที่นะคะเอออันนี้เราก็อยู่ที่ Universal เออใช่ไหม <laughs> นั่นแหละไม่รู้จำไม่ได้เรียกว่าอะไร นึกไม่ออกเออนั่นแหละค่ะก็คือใครที่ไป Singapore นะคะทุกคนจะเห็นเลยว่าเขาจะไปถ่ายรูปตรงนี้กันค่อนข้างเยอะนะคะหลังจากที่เราไปเดินเล่นตรงนี้แล้วนะคะเราก็ไปขึ้นจากนี้จ้าทุกคนอยากให้ทุกคนไปไปขึ้นกระเช้าจ้าชมวิวนะคะหลังจากที่เราไปขึ้นกระเช้าชมวิวเสร็จนะคะเราก็ไปขึ้นอันนี้เขาเรียกอะไรล่ะ เอ่อม้าหมุนใช่ไหมบ้านเราเขาเรียกม้าหมุนแต่ว่าม้าหมุนของของเราอะคือมันจะเป็นเหมือนที่แบบกระเช้าอันนี้คือใหญ่มากทุกคนใหญ่มากเราสามารถจุคนในนั้นได้แล้วอยากจะบอกว่ามันมีบางโบกี้เขาเรียกอะไรอะที่ เราสามารถไปทานอาหารกลางวันได้นะคะแต่อันนั้นก็คือเราต้อง book ก่อนล่วงหน้านะคะซึ่งตอนที่เราไปเราไม่รู้เสียดายมากๆเลยนะคะแล้วเราไป book หน้างานน่ะไม่สามารถ book ได้เราสามารถซื้อตั๋วก็แค่ขึ้นไปดูวิวได้แต่ถ้าเราจะทานอาหารแล้วนั่งบนนี้นะคะก็คือเราต้องจองมาแล้ว หนึ่งวันล่วงหน้านะคะซึ่งเสียดายมากๆอ่ะหลังจากนั้นก็จบทริปแล้วจ้ะจริงๆแล้วคือทริปยาวมากกว่านี้นะคะแต่ว่าวิดีโอหายไปบางส่วนเนื่องจากถ่ายไว้นานมากๆแล้วนะคะแล้วก็เพิ่งไปหาวิดีโอเจอทุกคนก็เพิ่งจะเอามาทำนะคะก็ Happy Birthday คุณยายไปด้วยนะคะตอนนั้นก็คุณยายก็อายุครบห้าสิบปีนะคะก็เลยจัดของขวัญวันเกิดให้คุณยายค่ะก็นี่เลยค่ะ ธรรมดาที่ไหนคะ นั่ง Business Class เชียวนะคะ นี่ค่ะ จัดทริป Business Class ทั้งไปทั้งกลับให้คุณยาย โรงแรม five Star Hotel สุดหรูไปเลยจ้า เที่ยวทริปนี้คือคุณยายคุ้มมากๆ พูดเลยแล้วคุณยายก็ยิ้มตลอดจ้า แล้วนางก็ตื่นเต้นจ้า อยากจะเล่าให้ฟังว่าด้วยความที่แบบเออขึ้น Business Class แล้วก็ไม่รู้จะคุยอะไรกับเขาเออแล้วก็เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเออตลกแม่อะประมาณนี้แหละค่ะ